เปิดภาพพรีเวดดิ้งสุดหวานเจ้าสาวสวยออร่ามาก เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคนบันเทิงสาวที่หลายคนน่าจะคุ้นหน้าคุ้นตากันดีค่ะสำหรับนางร้ายหน้าเป๊ะอย่างฝ้ายณิชานันท์เพราะโลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิงมานานหลายปีแล้ว และผลงานเรื่องล่าสุดที่จบไปอย่างแม่เบี้ยทางช่องเจ็ดสี ก็ได้รับคำชมหนักมาก เพราะเป็นนางร้ายที่แสดงดี แถมยังสวยออร่าไม่แพ้นางเอกเลยล่ะค่ะ ซึ่งต้องบอกเลยว่านอกจากเรื่องงานจะปังแล้ว เรื่องหัวใจก็ปังไม่แพ้กันเลย เพราะเมื่อประมาณ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา แฟนหนุ่มนอกวงการก็ได้ทำเซอร์ไพรส์คุกเข่าขอแต่งงานไปแล้ว ตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนของการเตรียมงาน ล่าสุดว่าที่เจ้าสาวคนสวยก็ได้ออกมาโพสต์ภาพพรีเวดดิ้งให้แฟนๆ ได้ติดตามกันด้วยล่าสุดว่าที่เจ้าสาวคนสวยของเราก็ได้ออกมาเผยภาพพรีเวดดิ้งพร้อมแคปชั่นว่า half month to go hashtag pre-wedding hashtag ฝ้ายยุน level up ทำเอาเพื่อนพี่น้องคนบันเทิง รวมถึงแฟนๆ เข้ามาคอมเมนต์สนั่นเลยว่า สวยมาก ซิสสวยมาก งามแต้เปิงกันขนาด เจ้าสาวสวยที่สุด สวยหวานมากเลยค่ะพี่ สวย ยินดีด้วยนะครับพี่สาวหล่อสวยยินดีด้วยนะน้องสาว สวยมากซ้อ แอดวายุน หล่อพระเอกเกาหลี เกาหลีเกาใจมาก ยินดีด้วยนะ สวยมาก ว้าว งานนี้ก็ทำเพื่อนพี่น้องคนบันเทิง เข้ามาคอมเมนต์สนั่นเลยล่ะค่ะ เพราะเจ้าบ่าวเจ้าสาวสวยหล่อมาก แถมยังดูเหมือนพระนางจากซีรีส์เกาหลีสุดๆ เอาเป็นว่ายังไงก็ขอแสดงความยินดีกับคู่นี้ด้วยนะคะไม่รู้ว่าจะมี plan แต่งเร็วๆนี้หรือเปล่า เพราะช่วงนี้สถานการณ์การระบาดของโควิด สิบเก้า ก็ลดน้อยลงไปเยอะแล้ว และหลายคนก็เริ่มกลับมาจัดงานตามเดิมแล้วด้วย ก็ต้องมารอดูกันว่าคู่นี้จะมีฤกษ์ดีเร็วๆนี้แล้วหรือเปล่า ก็เป็นอีกหนึ่งนักแสดงสาวคนดังที่หลายคนชื่นชอบมากเลยล่ะค่ะ เพราะมีผลงานปังๆออกมาให้ติดตามกันตลอด แถมยังเป็นอีกหนึ่งนางร้ายหน้าสวยที่ทำคนดูเกลียดไม่ลงเลยล่ะค่ะ